สวัสดีครับ กองโจรมาก สวัสดีครับ
ใช่ ใช่มีอะไร
ฮัลโหลน้องมีนฮัลโหลขอชาร์จแบตแป๊บนึงนะคะ
กี่โมง ไม่ใช่ใช่พี่ไป blocking เวทีก่อนแต่แล้วค่อยไปอีกรอบ
สวัสดีครับ ไฮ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  ไฮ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  เจอกันเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
เอามาให้ก็ได้ แต่เอามาให้แค่มือเดียวก็ได้
พรุ่งนี้พร้อมยังพร้อมแล้ว ทุกคนพร้อมอ่ะ ทุกคนอ่ะพร้อมหรือยัง
โอเค
ทุกคนอยากไปดูหนูหรือยัง
อืมไม่คือตะโกนอีกทีเดียว
พรุ่งนี้เจอกันได้เลย พี่มินเราได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเก่งมากเก่งมากดีใจด้วยนะครับ
ไปไปก่อนน้ำมันแล้วก็แล้วก็ทำถ่ายด้วยแบบปิดตา
ให้อยู่ให้อยู่ทุกคนคือวันนี้เราจะมาแบบแป๊บเดียว
แบบปิดตาแก้ว
มากๆ แบบแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลย เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเพิ่งสั่งข้าวมานะคะ
อืม
สวัสดีครับ
เพราะความจริงตอนนั้นหนูอยากใส่แก้วเอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่จะให้ใส่น้ำที่แก้วมันใส่ในแก้ว
ซ้อมเสร็จแล้วเหรอใช่แล
ที่มันลูกนั่นหนู้
ว ซ้อมเสร็จแล้ว ไฮไฮไฮสวัสดีครับ
โอเค
อยู่ไกลแต่อยากเจอน้องมินไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน นี่ไงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่มาเหรอ
จ้า
พรุ่งนี้เจอกันนะ ได้เลย เจอกันครับ
รักนะ
เวที เล็กมากอาจจะเห็นจากชั้นบนนะ
เออ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมอง มองหาเลยยังไงก็จะมองหา ให้ครับเพิ่งซ้อมมาใช่ไหมเก่งมาก ขอบคุณครับ กดโอชีแล้วนะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ได้ได้
ขอบคุณนะ การ์ตูนอยู่ห้องครัว อ๋อ เห็น พี่การ์ตูนเพิ่งไลฟ์ไลฟ์อยู่ใช่ไหมโอ้ เจ็บไหมทุกคน เจ็บไหมทุกคน พรุ่งนี้เขาไปสอนส่งใจไปเชียร์นะ ได้สิ อยาก <laughs> อยากเจอทุกคนแล้วเหมือนกัน ได้แล้วค่ะ ได้เหรอ การ์ตูนรอจริงเหรอพี่การ์ตูนรอรอชิมอยู่เหรอ เราให้ไปชิมเหรอ มานอนรอหน้าเวทีแล้วครับ เฮ้ย อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น เร็วมากมาก อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น ชอบน้องมิ้นตอนยิ้มมากยิ้มสวยมาก ขอบคุณค่ะ ยิ้มบ่อยๆเลย ไม่ใช่ชุดนอนทำไมทุกคนบอกว่าชุดนอน มันคือเสื้อ เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตสีฟ้า แล้วก็กางเกง กางเกงยีนค่ะ ไม่ใช่ชุดนอนนะ ไม่ใช่ชุดนอนนะ ดีครับอ้วนดีครับสวัสดีครับ น้องมินยิ้มหวานให้อุ่นแม่หน่อยครับ <laughs> ต้องลินมาร์กสิ เลิศเลยล่ะ วันนี้พี่ไป เซ็นทรัลเวิลด์มาน่าจะนอน เอ้ย จริงเหรอ แล้วพี่จะนอนได้ยังไง ห้าทุ่มดอลลี่แน่นอน แน่นอน <laughs> แน่นอนว่ายังมี Dolly Eye อ๋อดูในนี้ค่ะใช่ไหม ไม่ใช่ชุดนอนนะ เป็นเสื้อเชิ้ตสีฟ้า เสื้อเชิ้ตสีฟ้าธรรมดาเลย วันนี้นอนหอเหรอลูก ใช่ครับ วันนี้นอนหอ ลินมาทั้งใจครับ เลิศเลยล่ะ เอ้ย ได้น้องหมาด้วย ขอบคุณค่ะ เวทีเล็กมากจะถล่มไหม ไม่ถล่มไม่ถล่มแน่นอน นักวิทยาศาสตร์ ขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่กับใครบ้างในห้องอยู่กับเมลกับเกฟค่ะ stage พี่ยากไหมเหรอ ไม่ยากนะ ก็ยาก <laughs> ก็ยากแต่ว่า แต่ว่า โอเค ทุกคน ทุกคนต้องมาดูกันนะ ทุกคนกดบัตรกันหรือยัง กดบัตรกันหรือยัง รุ่นหกป่วยกี่คน เยอะมาก แทบจะทุกคนเลย เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันใช่ไหม แล้วเราก็ป่วยด้วย ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้หายกันแล้วนะ หนูก็ยัง หนูก็ยังป่วยอยู่เลย <laughs> ใช่ยังป่วยอยู่เลย แต่ว่าดีขึ้นมากๆแล้วค่ะ พี่กดตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วฮะ จริงหรือเปล่า ขี้โมหรือเปล่า ขี้โมหรือเปล่า กดตั้งแต่ห้านาทีแรกเลยเหรอ สู้ๆนะพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ เต็มที่เลย มีคนตัดไปลงว่าลูกศรทำท่าเป่าแคน <laughs> ที่พี่ลูกศรยกมือไหว้ขอโทษใช่ไหม ท่าเป่าแคนเวอร์ ป่วยเหมือนกันหลังจากโลโชว์หายไวๆนะคะ พรุ่งนี้ดูพี่โมบายจบเราดูมินต่อเลยครับ ได้เลย ฝากด้วยนะคะ ให้ออกมาเช็คชื่อครับ สวัสดีครับ คนนี้คิดถึงมาก ป่วยเป็นไข้ไข้ที่ชน ใช่ใช่ใช่ไข้ที่ชน ชินพี่มอบชอบ เอ้ย มาแล้ว <laughs> ชอบเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน พรุ่งนี้สู้ๆนะ ขอบคุณค่ะ เมื่อไหร่จะเสาร์หน้าครับคิดถึงแล้ว มาจริงหรือเปล่า มาจริงใช่ไหม อยากให้เสาร์หน้าแล้วเหมือนกันค่ะ หนูตื่นเต้นมากๆ แบบตื่นเต้นมาก อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆเลย แล้วใกล้หายยังใกล้หายแล้วค่ะ ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้ว ยายก็คิดถึงหนูคิดถึงพรุ่งนี้มาไหม กดโอชีแล้ว เยี่ยมมาก ดีมากๆ ดีมากๆเลย กดกดเยอะๆด้วยนะ เจอกันพรุ่งนี้นะไปหาครั้งแรกเลยได้เลยฝากด้วยนะคะ จะเต็มที่เยอะๆเลย ไปไหมไม่รู้แต่กดบัตรแล้วกดบัตรแล้วก็ต้องไปสิเสียตังค์ไปแล้ว <laughs> เสียตังค์ไปแล้วก็ต้องไปนะ เรามาใกล้ๆพี่รอโดดงานไปดูน้องมินเลยครับ
เร็ว
ได้เลยครับ
เร็ว
อยากเห็นขึ้น stage ทุกรอบ ไม่ก็เดี๋ยวแบบว่าไว้มีโอกาสไงไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวขึ้นอีก เสาร์หน้ามีอะไรเสาร์หน้ามี stage วันเกิดพี่อาหยีค่ะใช่เป็น fan meet เป็น fan meet ไม่ใช่ stage วันเกิดเป็น fan meet มาไหมอยากให้มาดูนะ ไม่สบายเป็นไรเป็นไข้ที่ชน <laughs> ล้อเล่น แต่เสาร์หน้าทำงานอดีตจะเลิกทันไหม
เร็ว เขาประกาศ Melody of Life ในไหนวะ
ไม่เป็นไร
อะไรนะประกาศ Melody of Life ในไหนวะ
เสาร์หน้าทำงาน
ไม่รู้แต่ว่า
ไม่เป็นไรเรา
บ้านกูตก
เราสามารถเราสามารถทำทั้งสองอย่างได้ <laughs> เราเล่นนะเอางานก่อนนะ ไปพีสิ่งที่ไปไปวันที่ยี่สิบแปดค่ะทุกคนทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมไปวันที่ยี่สิบแปดนะ อยากให้ไปดูกันเยอะๆเลย ไปไปไปเป็นผีกับหนู
ว่าอยากกินไก่กรอบจะลองไปเอาไก่กรอบ
สวัสดีค่ะน้องมิสวัสดีค่ะ แต่แฟนมีไม่มีไลฟ์งั้นก็ต้องมาดูให้เห็นแบบว่าให้เห็นกับตาไง เดี๋ยวลางานครึ่งวันเลิศ ลางานครึ่งวันได้เลย รอนะรอนะ โปรโมทโดชิเตโมกัน <laughs> ใช่ทุกคนไปเล่นเพลงกันหรือยังคะ ไปเล่นเพลงกันหรือยังอยากให้ไปเล่นกันเยอะๆโอเคไหมเพื่อน โอ้โห เป็นผีอะไรครับ ไม่บอกไม่บอกเอาจริงๆยังไม่รู้เลยว่าอยากแต่งเป็นอะไรทุกคนอยากให้หนูแต่งเป็นผีอะไร ไหนบอกหน่อย เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าหนูจะได้ขึ้นดีใจมาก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 เลยเหมือนกันค่ะผีรักทุกเธอเลยเหรอเลิศเกิน ขอแค่เฟซที่หนึ่งมันน่ารักทุกคนต้องพิมพ์ตอบมาด้วยนะ ทุกคนลองแลบลิ้นตามหนูดูนะคะหนึ่งสองสามเฟ่ ว่าแต่ลิ้นอะไรนะคะลิ้นมัด ลิ้นมัด เลิศหนูได้ยินแล้ว
อ๋อก็ว่าทำไมแฟนคลับไม่เห็นคลิปอ๋อเผลอลงเป็น friend
คลิปเลย
มาลง story TikTok
เอา
อยากไปดูพวกพี่นะครับแต่ผมอยู่เชียงใหม่ไม่เป็นไรไว้เดี๋ยวเราเจอกันนะ
ไม่เอา ขอเดินหน่อย
ได้ มาเลยเดินเลย รักนี้รักเหมือนกัน นี่ไงตอบแล้วลินรักรักมิน ทุกคนมี catchphrase หรือเปล่า <laughs> ทุกคนมี catchphrase หรือเปล่า เห็นกับตากับยายแทนก็ไม่ได้ ว้าว <laughs> เห็นกับตากับยายแทนโอเคเลิศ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 เลยล่ะ เต็มสิบให้หนึ่งครับ หนึ่งเดียวในจอ เอ้ย หนึ่งเดียวในใจ จะไปหาให้มากที่สุดที่ทำได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ รักคนเดียวจริงหรือเปล่า มันส่องได้นะพี่ เฮ้ย โอชิเยอะนะ โอชิเยอะนะ รักนี้ถ้าจักรวาลไปเลยครับ ดีมากครับ ต้องเป็นพักหน้าหลีผีน่ารักมากบอคือแล้ว มินไปฮะไม่ใช่ อันนี้ของพี่ฟอนหรือเปล่า เดี๋ยววันเสาร์เพราะตอนนี้อยู่คนเดียว สวยละ เอ้ย รู้นะ มีทั้งใจ จริงหรือเปล่า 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 น้องมินจำน้องที่บอกว่าอายุสองแล้วพี่บอกให้มันดีจำได้จำได้ครับ รักเท่าจักรยานครับ จักรยาน จักรยานขี่ไป เราเจองานแฟนพี่นะได้เลย เราเจอกันนะ เออทุกคนอยากดูคาร่ามากวันนี้หนูเห็นที่พี่พี่คาร่าไปแสดงกันใช่ไหมเลิศแบบจออึงจึ้งมาก อยากไปอยากไปดู แล้วหนูกดบัตรแฟนมีพี่ยัง เอ้ยไม่ต้องกดไว้ขึ้นไง ทุกคนต้องไปดูแล้วหรือเปล่า ใครไม่ป่วยบ้างมีไหม ไม่แน่ใจแต่ว่าป่วยกันเยอะนะคะ ใช่ป่วยกันเยอะเลย เอ้ยได้มะพร้าวด้วย ขอบคุณค่ะ พี่ไปดูมาสวยมากอยากไปดูมากๆแบบมากๆมากๆมากๆอยากไปดูเฮ้ยทำไมทุกคนไปดูกันมาทำไมทุกคนไปดูกันมา เสียใจอะหนูหายป่วยยังยังเลยยังคือหนูไม่เจ็บคอไม่ไม่ไอ้นี่หรอไม่แบบไอ้นี่เอ้ยไม่นี่คืออะไรไม่เจ็บคอไม่ได้เพลียแล้วค่ะ แต่ว่าหนูยังแบบยังเขาเรียกว่าอะไรไออยู่ใช่ I love you
อ๋อได้นะครับ
ได้เลยเดินเยย
พี่การ์ตูนทำเบอร์เกอร์อยู่
เออเห็นเห็นอยู่
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เอออะไรนะ
อะไร
เออเบอร์เกอร์ขนมแต่กลิ่นค่อนข้างหอมฉุย
spoil วันเกิดพี่หน่อยน้องมินได้ขึ้นเยอะเปล่าเยอะสิต้องมาดูแล้วหรือเปล่า ต้องมาดูแล้วหรือเปล่า
โอ้โหมัน
วันจันทร์จะไหวไหมเนี่ยไหวอยู่แล้ว <laughs> ไหวอยู่แล้วครับ
เอ้ย
หายป่วยทันไปนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหานะได้เลยเจอกันนะคะ คืออะไรน่ารักที่สุดจริงหรือเปล่า ทุกคน
โอ้มึงยังไม่หายอีกเหรอเป็นมาแล้วะ
ไม่หายไปแล้วแต่ว่า
เดี๋ยว
ตัวนี้
เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะต้องไปกินข้าวแล้วแหละ ใช่วันนี้มาทักทายแค่แบบเดียว แบบสั้นๆรอคนสวยออกทีวีแล้วครับ
มันเป็น
รอรอแล้วเหมือนกันตื่นเต้นมาก
น่าจะยาป่ะมันเลยไม่หาย
ทุกคนหนูจะไปแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวเป็นเป็นมื้อดึก again <laughs> มื้อดึก again ใช่วันนี้
กินไม่เป็นแล้วนะ
ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะมาทักทายแบบเดียวแล้วก็เดี๋ยวไว้
จะเจ็บคอเพราะว่า คอ
พรุ่งนี้เจอกันทุกคน เราเจอนามินะคะ ได้เลยเราเจอทุกคนนะคะ bye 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 วันนี้มาทักทายแบบเดียวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เจอกัน
ไม่ใช่หนอน
bye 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 กินข้าวให้พุงเต็งเลย <laughs> เป็นหมีเนยเลยได้เลย คิดถึงนะคิดถึงเหมือนกันนะคะ bye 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 ไว้เจอกัน
บ๊ายบาย
ฝันดีนะ bye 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 หน่อยได้ไหม
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบาย
bye bye เจอกันครับ ฝันดีนะไว้พรุ่งนี้เจอกันค่ะ